<coughs> อ้าวเป็นอะไรกันไป อยู่กับพี่วินนะครับ ก็มึงไม่ต้องเสือกไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมอยู่ๆถึงมาแบบนี้ทำไมถึงใส่หมวกทำไมถึงปิดหน้า โดนคดีอะไรหรือเปล่านะครับก็ไม่ได้โดนคดีอะไรนะแค่ จะมาในรูปแบบนี้นะ อ่าก็จะพูดเลยแล้วกันว่าในอนาคตนี่นะครับ ก็พี่วินคงจะแต่งตัวแบบนี้แล้วก็ถ่ายเป็นปกคลิปนะครับ ในชุมชนเนี่ยเราไม่ได้ลงเกี่ยวกับวันเกิดของผมนะครับ ซึ่งมันเป็นวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ เอ้ยกุมภาที่อะไร สิบแปด ธันวาคมนะครับ ในปีนี้ก็ถือว่าผมก็อายุ สิบแปด ปีนะครับ เดี๋ยวก็ สิบแปด แล้ว เราน่าจะมีอีกหนึ่งปีที่ผมจะทำเรื่องอะไรแบบนี้ ซึ่งในวันนี้ครับพี่วินเนี่ยมาพูดเรื่องของ ตัวเองแล้วก็หนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราลงคลิปไปทั้งหมด สิบสอง คลิปนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่รวมนะ อันอันนี้ไม่รวมคลิป short นะ ถ้าเกิดว่าเป็นคลิปใหญ่ๆเนี่ย คลิปยาวนะ คลิปยาวใน YouTube ก็เป็น สิบสอง คลิปก็ถือว่ากูเนี่ยให้มาตรฐานดีครับสำหรับหนึ่งเดือนหนึ่งคลิปที่บางเดือนมันโผล่มา สองถึงสาม คลิปนะครับ ผมยังจัดแจงเวลาชีวิตตัวเองไม่ได้เท่าไหร่ ผมยัง ผมยัง take care ตัวเองไม่ได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็ผมจัดการเรื่องของอารมณ์ไม่ค่อยจะดีครับทุกคน ในช่วงที่ผ่านมาผมมีปัญหาหลายอย่างในชีวิตของผม ซึ่งผมไม่ค่อยจะมาโพสต์ไม่ค่อยจะมาพูด เพราะว่ามันเป็นเรื่องของผมเอง ผมจัดการตัวเองได้ ซึ่งแม้ว่าจะใช้เวลานานหน่อย ผมเริ่มจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็เริ่มที่จะ fuck off นะครับ กูพูดเรื่องวันเกิดจบดียังวะ ก็น่าจะไม่ได้โพสต์นะครับ เออ เดี๋ยวขอพูดซ้ำอีกหน่อยแล้วกันนะ ก็เรื่องวันเกิดผมผมไม่ได้โพสต์นะครับ แต่ว่าใครที่อยากอวยพรย้อนหลังก็มาได้นะครับ แต่ว่า เออช่างหัวมันแล้วกันนะ น้องๆก็อาจจะลืมเพราะว่าช่องผมเนี่ยมันไม่ค่อยจะ active เท่าไหร่นะครับ มันลงคลิปทีแล้วไม่ค่อยถี่เท่าไหร่นะครับ เราก็ไม่ค่อยจะพัฒนาอะไรกันเท่าไหร่เนาะ ก็มันมีคลิปดองนะครับ ผมมีคลิปดองอยู่ประมาณสองคลิป แต่ว่ายังคิดว่าจะเอายังไงดีกับการตัดต่อ เพราะว่าผมเนี่ยยังงงอยู่ยังงอมอยู่นะว่า เออ กูจะใส่อะไรลงไปดีนะครับ ซึ่งพอผมเนี่ยได้ย้อนไปดูชุมชนเก่าๆนะ ชุมชนนะ ชุมชนที่ผมโพสต์ไปเนี่ย ผมก็ได้ขี้โม้หลายๆอย่างนะครับ มีทั้ง Left four Dead Unturned แล้วก็ น่าจะมีแค่สองอันนี้นะครับ แล้วก็คลิปดองอีกมากมาย ซึ่งผมได้ขี้โม้ไว้ปะปายครับ ขี้โม้มาก แล้วเอ้ย มีไฟในเฟดดี้ด้วย แต่ว่าน่าจะไม่ได้เล่นแล้ว เพราะว่าไฟล์คลิปนั้น อ่า จริงๆเนี่ย คลิปนั้นมันตัดต่อจะเสร็จแล้วนะ แต่ว่ามัน มัน เอ่อ มันเป็นเหตุสุดวิสัยครับ ที่ว่าผมเนี่ยเล่นเกมนั้นโดยไม่ปิดโหมดเซนเซอร์ ซึ่งทำให้ผมต้องไปเบลอเอง แล้วคลิปกูเล่นหนึ่งชั่วโมง กู กูทำไม่ได้ มันนานเกินไปนะครับ เออ ก็อะไรประมาณนั้นนะ ก็ต้องขออภัยจริงๆครับ ในส่วนของปีหน้านะครับ ก็พี่วินก็อาจจะมีการเล่นเกม พี ซี มากขึ้นนะครับ ก็อย่างที่เห็นเห็นกันไปในคลิป short นะครับ ที่มีการเล่นเกม Gmod นะครับ ไม่ต้องหวังเยอะ บอกให้รู้เฉยๆนะครับ ถ้ามีก็ดีใจ ก็จะไม่ประกาศอะไรหรอกนะครับ ก็จะมีแค่ว่า เออ ลงคลิปแล้วนะครับ น้องๆหนูๆอะไรประมาณนี้ ผมไม่ได้คิดจะทำให้มันเป็นอาชีพหลักครับ ผมทำเป็นแค่ยามว่าง แล้วก็งานอดิเรกก็ว่ากันไป ก็ถือว่ามันเป็นงานอดิเรก ไม่เอ้ยสัตว์มา ก็ก่อนจากกันไปนะครับ พี่วินก็ ทั้งปีนี้ก็มีแค่นี้นะครับขอให้ปีหน้าเนี่ยเป็นปีของเรานะครับ ก็ขอให้เจริญในหน้าที่การ ก็ขอให้เจริญในหน้าที่การงานครับ ใครที่ มีแฟนก็ขอให้รักกัน มีเพื่อนก็ขอให้รักกันยิ่งขึ้นครับ ส่วนพี่วินก็อยู่แค่นี้ แล้วก็จะแจ้งแค่นี้นะครับสำหรับปีนี้นะ ขอบคุณทุกคนครับ ก่อนจากกันไปก็อยากจะขอบคุณทุกการติดตามทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ก็ กูไม่อยากจะพูดเหมือนพวกยูทูบเบอร์หน้าใหม่หรอกนะ แต่ว่าก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆครับ ถ้าไม่มีคุณในวันนี้ก็ไม่มีผมในวันนั้นครับ See you again next time ครับ สำหรับใครนะครับสงสัยว่าทำไมถึงใส่แว่นนะครับ เพราะว่าตากูเวลามองกล้องกูจะไม่ชอบมองกล้องเท่าไหร่แล้วตามันจะดูเหล่นะครับ